ค่ายเพลงเจ้านางมิวสิก
ผาแดงนางไอ่นะคะมาอีกหนึ่งคู่แล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ปีนี้ผาแดงนางไอ่เนี่ยเป็นคู่ที่สามสวยงามทุกคู่เลยนะคะเพื่อนๆ ขี่ม้าขาวค่ะ ตามตำนานนะคะ นี่คือประเพณีบุญบั้งไฟที่มีมาตั้งแต่โบราณโบราณนะคะเพื่อนๆ ปกตินะคะจะ ยิ่งใหญ่มากนะคะบ้านถาวรของเรารองรองจาก พนมไพรหรือยโสธรนะคะ แต่มาช่วงหลังๆหลังจากโควิดมานะคะเราก็ ทำให้มันเล็กลงนะคะตามสถานการณ์นะคะของโรคระบาด โควิด สิบเก้า นะคะถึงจะซาลงไปแล้วนะคะแต่เราก็ยัง ต้องระมัดระวังนะคะส่วนประเพณีเราก็ยังสืบสานไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ ก็สำหรับกระรอกขาวนะคะหรือกระหอกดอนนะคะตัวนี้นะคะไม่มีนาง นางรำหรือเออไม่ใช่นางรำนะคะนางเทพีนั่งนะคะเพราะว่า อาจจะทนความร้อนของแสงแดดไม่ไหวนะคะเพื่อนๆ ส่วนนางนี้ไหวค่ะ <laughs> เทพีตัวน้อยๆนะคะอยู่บนช้างน้อยน่ารักมากค่ะเพื่อนๆค่ะ ความอดทนสูงมากนะคะจากอุณหภูมิ สามสิบแปดถึงสี่สิบ ของวันนี้นะคะ
ค่ายเพลงเจ้านางมิวสิก